Bang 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 bang.
Tell them, tell them, this is how we do it outside.
Nigga, you ain't fucking.
ครับวันนี้ก็อยู่สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมในรายการ RGN ReconwordGameNEew นะครับ อยู่ในช่วง Computer Trick วันนี้จะมามี trick Bit คอมิกวันนี้เราจะมาสอนการใช้ Bit เนี่ยฮะอ่า มีคนมีน้องก็ถามมาว่านะครับ เมื่อกี้ก็น้องเนมสวัสดีครับน้องเนมครับ
สวัสดีครับ
อ่าก็เสียงเบาหน่อยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอย่างแรก
โอเค โอเค ได้ยินแล้ว
ได้ยินครับ แล้วมันก็เราเราดาวน์โหลดเกมมา มันก็จะมีกด download now มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้โดยการสังเกตว่ามันจะเสร็จยังไงคำว่า P R O นะฮะโอ้ย P R O G ครับพองนี่ครับ มันก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์ ก็คือเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่เราจะดาวน์โหลดเสร็จ ส่วนกดที่ปุ๊บ กดสตเดี๋ยวเพิ่งกด start ปุ๊บอันนี้ของผมโหลดเสร็จแล้วก็กด stop แล้วคลิกขวาก็ได้นะครับ ส่วน Open ก็คือเปิดไฟล์ที่เรายังดาวน์โหลดไม่เสร็จมา ส่วน Downloading อ่ะกำลังก็หมายถึงการการกำลังดาวน์โหลด ส่วน Complete Complete นะครับ ก็คือการดาวน์โหลดเสร็จ อันนี้ก็คือรวมทั้งหมดในการดาวน์โหลดก็มีสองอันนะครับ ส่วนต้องใช้อะไรล็อกอินไหมไม่มีครับ ไม่มี เดี๋ยวผมจะให้เว็บดาวน์โหลดไว้ข้างใต้นะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะครับ อ่า ก็ขอจบ อ่ะ เดี๋ยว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  favorite ก็คือส่วนที่ชอบ อ่ะ ก็กดมาตรงนี้นะครับ ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ add Skype มาได้ เราจะวาง Skype ไว้ทางใต้ล่างคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ